สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พามาดู ขั้นตอน การ mix เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่การโรยปูนนะครับ ตั้งแต่การโรยปูนผงนะครับ พาคุณผู้ชมมาดู FXZ 360 ตัวนี้ก็เป็นรถ โรยปูนผงนะครับ ขั้นตอนการโรยเขาก็จะไม่มีอะไรมากครับ วิ่งเป็นหน้ายาวอย่างนี้ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับ flywheel เป็นตัวนับรอบ ตัวนับรอบของเพลานะครับ มันจะไปสั่งให้ ตัวโรยปูน ทำงานให้มันสัมพันธ์กันกับไอ ความเร็วนะครับ พอรถหยุดปุ๊บมันก็จะหยุดโรยนะครับ พอรถหยุดมันก็จะหยุดโรย ก็คือมันสั่งงานผ่านไอ้ตัวนี้แหละหมุนๆอยู่นี่นะครับนี่ คล้ายๆจานเบรก ABS นะครับมีร่อง โรยซ้ำนะครับ วิ่งโรยซ้ำ ตัวนี้ ก็คือจะเป็นถัง 18 ตัน นะครับ ถัง 18 ตัน แต่ว่ารหัสเขาเป็น 16 นะครับ น่าจะใส่ได้เพิ่มอีก 2 คิวนะครับ หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่า น้าคนขับแกบอกว่ามันใส่ได้ทั้งหมด 18 คิว ปูนผงจะหนักคิวละ 1 ตันนะครับ ก็ 18 ตันนะครับ 18 ตันรวมตัวรถประมาณ 12 ตันนะครับ ก็จะหนักอยู่ประมาณ 30 ตันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรถเฉพาะกิจนะครับ สามารถบรรทุกหนัก ได้เกินกำหนดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้วิ่งบนทางหลวงนะครับ ไม่ได้ใช้วิ่งบนทางหลวง หน้างานก็จะมีกล้วยหอมมาเสิร์ฟนะครับ1กล้วยหอมนะครับ บรรทุกมาเฉพาะเนื้อปูน36 ตันนะครับ เขาก็จะมาเทใส่คันนี้ มาเทใส่คันนี้ได้2รอบนะครับ FXZ 360 เนี่ย ก็จะ ดูดออกจากกล้วยหอม2รอบหมดนะครับ สาเหตุที่มันต้องใช้พละกำลังที่แรงระดับ360 แรงม้าแบบนี้ก็เพราะว่า ในกรณีที่ดินมันไม่แน่นพอนะครับ ที่จะรับน้ำหนัก มันอาจจะติดลมนะครับ มันอาจจะติดลมนะครับคันนี้เองก็จะเป็นคันที่แรงม้าตัวนี้ก็จะเป็นแรงม้าที่ช่วยให้เขา ดิ้นจากลมได้ง่ายกว่าแรงน้อยนะครับ นี่นะครับ ตัวปั่นปูนลงเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับไม่ได้เป็นเพลาปั่นมานะครับเป็นไฮดรอลิกปั่นปูนผงนะครับ ข้างในนั้นก็จะมีมอเตอร์ไฮดรอลิกปั่นลำเลียงปูนมานะครับ แล้วก็มาปั่นลงตรงนี้ ส่วนไอจานที่เป็นคล้ายๆจานเบรก ABS นั่นเป็นแค่ตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวเซ็นเซอร์จับรอบล้อรอบเพลานะครับ นะ วิ่งไปวิ่งมาครับ ก็คือวิ่งรอบเดียว ความหนาของปูนไม่พอนะครับก็ จะต้อง ซ้ำนะครับซ้ำ เดี๋ยวผมจะจัดให้ชมแค่ขั้นตอนละ4นาทีนะครับคลิปนี้ยาว12นาที เอาขั้นตอนละ4นาทีก็พอนะครับขั้นตอนโรยปูน4ขั้นตอน mix 4แล้วก็ขั้นตอนบดอัดอีก4ก็แล้วกันนะครับ นะครับก็ โรย2รอบก็จะ หยุดโรยนะครับแล้วก็เรามาดูงาน mix กันนะครับ กับเจ้ายักษ์เลยล่ะ รถน้ำคันนี้เป็น WT-18 นะครับ น่าจะย้ายมาจากหน้างาน4เลนทร2169เด้งดึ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 งมาแล้วคุณผู้ชม ระบบขับเคลื่อนเขาก็จะขับเคลื่อนจากมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ ค่อยๆชมไปครับดูรถน้ำกันด้วย ขับรถกัดหรือว่ารถ mix นี่ก็เงินเดือนสูงนะครับ เงินเดือนเยอะเงินเดือนสูง น่าจะ พอๆกันกับคนขับรถเกรดนะครับเงินเดือน ทำงานรายวันอย่างน้อยๆค่าแรงขั้นต่ำผมว่าน่าจะวันละ800นะขั้นต่ำเนี่ย นี่ครับเขาปิดหมดเลยนะครับ มองไม่เห็นเวลากัดนะครับ เป็นระบบปิด เวลา mix นะครับ เวลา mix น้ำหนักน่าจะประมาณสัก35 ตันได้นะครับ เสียงโคตรดังเลย ตัวนี้สเปคยางเท่าที่ผมอ่านดูในล้อเขาเมื่อกี้นี่ ใช้เป็นขอบ 26 นะครับ ขอบ 26 รู้สึกว่า ผ้าใบจะอยู่ 28 ชั้นเลยนะครับ จริงๆครับ ชั้นผ้าใบจะอยู่ 28 ชั้นนะครับ ขอบ 26ระบบไม่ได้เป็นลมนะครับ เป็นน้ำนะครับ เติมน้ำแทนลม เพื่อได้น้ำหนักนะครับ มันจะได้ไม่เด้งดึงดึงดึงนะครับ มันต้องล้อหนักๆเอาไว้นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดู รถบด กันสักหน่อยนะครับ แม่แฮมโทนิก3625 25 ตันนะครับ รุ่นนี้ 25 ตัน นายช่าง กรมทางหลวงนะครับ มาตรวจงาน ทุกขั้นตอนก็ มีนายช่างมาคอยตรวจงานอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ชั้น นี้เป็นชั้นเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นชั้นสำคัญนะครับ เป็นชั้นที่สำคัญมากๆหนึ่งชั้นเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าถนนตัวนี้ไม่แข็งแรงนะครับ ก็ จะส่งผลเสียกับชั้นแอดฟันนะครับ เพราะว่าชั้นแอดฟันไม่ใช่ชั้นรับน้ำหนักนะครับ เป็นชั้นที่ทำให้รถมันวิ่งได้ง่ายได้เรียบเฉยๆนะครับ รับน้ำหนักจริงๆก็คือชั้นดินนะครับ แตกต่างจากคอนกรีตนะ ไปครับบดไป รถเกรดจะวิ่งเชฟผิวเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ทำแปลงนี้จนเสร็จ บดซ้ำมาครับเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางด้านถ่ายทำนิดหน่อยนะครับวิดีโอตัดจบนะครับ โอ้บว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 บมาเลยครับ ส่วนมากรถบด 25 ตันแบบนี้เห็นอยู่ 2 รหัส 2 ยี่ห้อนะครับที่นิยมใช้งาน กันก็จะเห็นเป็นโบแม็ก ของอภิสดานะครับโบแม็กแล้วก็จะเป็นแฮมโทนิกนะครับ ที่ค่อนข้างจะ นิยมใช้รหัส 25 ตัน 2 แบรนด์ 2 ค่ายนี้นะครับ ส่วนรหัสที่เป็น 10 ตัน 11 ตัน หรือว่า 12 ตันนี่ค่อนข้างหลากหลายครับทั้งแคททั้งไดนาแม็กทั้งแฮมโทนิกทั้งโบแม็ก ทั้งซาไกนะครับ โอ้ สั่นโคตรแรง สั่นโคตรแรงแรงโคตรโคตร เดี๋ยวผมพาวนมาดู ไอจุดนี้หน่อยนะครับคุณผู้ชม มาดูฟันเขาหน่อยมาดูฟันเขาหน่อยไม่รู้ว่าเห็นไหม โอ้ปิดน้ำปิดน้ำ โอ้มองไม่เห็นฟันครับมันปิด เขาไม่ได้เปิดให้ดู <laughs> แม่คุณผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนี่มันน่าจะอยู่ประมาณ800แรงม้าหรือเปล่านะครับ เครื่องยนต์ก็น่าจะเป็นเครื่อง V10 V10 V12 ประมาณนั้นนะครับ แรงม้ามันจะอยู่ประมาณ800ถึง 1,000 แรงม้านะครับ ทำความเร็วได้ประมาณ3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูรถบด กันอีกนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่ง อ้าว10 ล้อไม่ยอมปล่อยเบรกครับ อ๋อ น้ำหมด น้ำหมดรู้สึกว่าจะเปลี่ยนรถน้ำนะครับ รถน้ำคันใหม่มาเปลี่ยนแล้วครับ